ผมเยอะ ผมหนา หนาตั้งแต่เกิดเลย ผมเยอะ
<laughs> ผมกำลังอาบน้ำครับ
อืม
สระผมก่อน <laughs> ร้องยังเลย ร้องจังเลย
อืม เช็ดผม ผมหนา ผ้าไม่ค่อยซับน้ำเดี๋ยวค่อยไปเช็ดอีกทีแล้วกันเนาะ ผ้ามันบางแล้วมันไม่มีขน <laughs> ไม่ซับน้ำ
ว้าวหวีผมด้วยโอ้หล่อเชียวหล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้ว เอ้ยเปลืองผ้า
<laughs> ร้องดีจริงๆ
หนาวแล้วครับหนาวแล้วครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
<laughs> อาบข้างหลังอาบข้างหลังเสร็จแล้ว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 ลูก
เอาข้างหลังก่อนครับ <laughs> โชว์ก้นโชว์ก้น โชว์ก้น ตะกี้โชว์จูไปแล้วโชว์ก้นต่อ เอาทำไมเงียบ
ส่วนมากผ้าสบายไม่ร้อน เสร็จแล้วไม่เอาผ้าอันนี้เช็ดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวเอาปูที่เตียงเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ เช็ดตัวก่อน
เดี๋ยวคุณแม่สะดือนี่อยู่ที่บ้านนี่เช็ดวันละ2 ครั้งเลยก็ได้นะ เช้าเย็นเลยก็ได้เช้าแล้วก็หลังอาบน้ำก็ได้นะคะ สะดือนี่จะหลุดไปภายใน7 วันหรือว่า10 วันเนาะต้องเช็ดให้ใช่ค่ะหลุด
หลุดออกเองใช่ไหมครับ
เราเช็ดไปเรื่อยๆนะคะเช็ดตรงข้างในนะคะขอบตรงข้างในนะคะมันจะสกปรกเนาะ เราต้องเช็ด ใช้ สำลีชุบแอลกอฮอล์ค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะเช็ดออกมามันต้องมีอะไรออกมาด้วยเนาะถ้าเช็ดเบาๆมันจะไม่สะอาดเนาะแม่เนาะถ้าเกิดว่า
<laughs> โชว์สะดือโชว์สะดือ
อันนี้อ่ะสะดือมันก็จะมีกลิ่นเนาะถ้าเราเช็ดไม่สะอาด ถ้าก้ามเดียวไม่พอก็อีกก้ามหนึ่งก็ได้นะ ไป เสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว
ไข่เยอะเนี่ย <laughs> อาบไปทุกวันเดี๋ยวก็หมด ทำเป็นหมวกให้เลยเพราะว่าผ้ามันอันใหญ่ หนาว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 
โอ้โห เสร็จแล้วอุ่นในพริบตา ฮึบ ฮึบ
เงียบ
แน่ ดักแด้น้อยเอ้ย